I do the brakes for that too.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาเที่ยวชมสวนนะคะ มาซื้อ ต้นไม้ไปปลูกค่ะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ ว่า สวนต้นไม้เขาจะสวยขนาดไหนค่ะ
I might as well use my camera since I haven't used it.
<laughs> เนี่ยค่ะ ต้นมะนาวส้มโอ ดกมาก อันนี้เขาขายนะคะ เป็นฟาร์มคนจีนค่ะ เขาขาย คนเยอะค่ะวันนี้ ดูต้นมะกรูด ต้นมะกรูดนี่ก็ เป็นลูกเรียบร้อย กระถางหนึ่งก็ประมาณ150 200ประมาณนี้ค่ะ คือต้นใหญ่มาก มีทุกอย่างค่ะตรงนี้ ต้นไผ่ก็มี ต้นมะกรูดมะนาว ทุเรียน อันนั้น มะนาวมือ มะนาวฟิงเกอร์ เป็นเหมือนนิ้วมือนาง คือดกมากค่ะ เขาปลูกในพอต นะคะ ต้นไผ่ ต้นไผ่ต้นมะนาว แต่กระถางหนึ่งก็ สตาร์ทที่58ค่ะ เนี่ย มีทุกไผ่เลย มะนาว ไผ่กินหน่อไผ่ปลูกไผ่เลี้ยงไผ่แล้ง ต้นมะนาว นี่ค่ะ มุมนี้มะนาวไผ่ มีหมดเลย ไผ่กำลังออกยอด ต้นไผ่ต้นมะนาว ต้นจำปาเนี่ยค่ะ จำปีจำปา ต้นลำไย ฝั่งโน้นจะเป็นดอกไม้ ตรงนี้จะเป็นแก้วเขียวมรกต ต้นใบเตย
And then
I can buy some.
you may. You want a trolley?
Yes, please. มาซื้อต้นไม้ไปปลูกนะจ๊ะ นี่ต้นใบเตยค่ะ คนเยอะค่ะ เขาไปบันนิ่งเขาต้องได้รอคิว อยู่นี่เขาไม่ต้องรอคิว เอา5ต้นก็พอวันนี้ นี่ต้นโกศล ชีใบเลื่อยแก่แล้ว
Those four.
Five.
Five.
Yes. Yes. Go back and go this way and ไปเรามาดูต้นไม้กันนะคะ ที่ออสเตรเลียนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้มอนสเตล่า สาวน้อยปะแป้งนะ บางอันก็ไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่ามัน บ้านมันหลังเล็ก Yes.
You want mate?
It's okay. You want me to talk?
Oh yeah. On this side.
ต้นลิ้นจี่ <laughs> ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลองกอน นี่ต้นลำไยนะคะ ต้นลำไย ต้นลิ้นจี่ อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่ค่ะ อันนี้ต้น custard apple น้อยหนา น้อยหนายักษ์ อันนี้ต้น jackfruit ขนุนหมากมี่ <laughs> ก็มีต้นมะม่วง มะม่วงมีลูกด้วย อันนี้มะเฟือง มะเฟืองก็ 88 ดอล ต้นมะเฟือง ค่อนข้างแพงค่ะ เพราะว่ามันหายาก นี่ก็ชมพู่ ชมพู่ 58 อันนี้คือต้น What's I love
Macadamia.
Macadamia
Nuts.
Nut มันจะมีข้างใน เมล็ดข้างใน อร่อยค่ะ แต่แพง อันนี้ก็ เหมือนต้นยาง Star Apple เนี่ยใช่ หมากยาง หมากยางก็มีนะคะ Star Apple หมากยาง ลิ้นจี่ มะม่วง มะละกอ สแมง papaya อันนี้คือก็อันนี้
100 or 95 or something.
ต้นมะยม
100 in there, don't I? No.
Yeah. I can buy one.
Yeah.
Yeah.
Want that one?
Yes, please.
Why have small trolley?
Big one's too big.
Okay.
Big one's like a bloody tractor. Small ones are like a
เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ คลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปมีทุกอย่างค่ะที่นี่ โชคดีมีความสุขรวยๆทุกคนจะสวัสดีจ้า